อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ แอดไลน์ จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ Kaling วันนี้อยู่การคาดการณ์แพ็ค Player of the Week เขียว ที่จะมาในวันพฤหัสที่ ห้า เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หลังจากเกมอัปเดตนะครับ จะมีแพ็ค Player of the Week เขียวหรือว่านักเตะ Player of the Week ที่โชว์ฟอร์มได้ดีประจำสัปดาห์ที่ ห้า เดือนที่ สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ นี้มานะครับ จะมีใครกันบ้างติดตามชมคลิปนี้จบรู้แน่นอนครับว่าใครมีโอกาสมาบ้างนะครับ ย้ำว่าเป็นการคาดการณ์นะครับ แล้วก็นักเตะที่เอามาเป็นการ์ดเดิมนะครับค่าพลังโอเวอร์ต่างๆทำขึ้นมาเพื่อให้ดู สวยงามแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ชื่อนักเตะหน้าตานักเตะนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามนะ ใครที่ไม่มีทองนะไว้รอเปิดแพ็ค Player of the Week พวกนี้นะครับ ผมขอแนะนำครับ Junebiko ครับ มีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกสรรอย่าลืมเข้าไปจัดนะครับ Junebiko นะครับทุกคนมามาดูกันบ้างครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับสำหรับทางด้านแพ็ค Player of the Week ครับ คนแรกครับเป็นคนนี้นะจากสโมสร เอ ซี มิลานครับ นั่นก็คือทายานี่ไรเดอร์นะ ไม่รู้ว่า เขาเพิ่งมาหรือเปล่านะ แต่ผมจำไม่ค่อยได้นะ แต่ตัวนี้โชว์ฟอร์มได้ดีจริงนะ ช่วงนี้คือยิงเกือบทุกนัดนะครับ ที่พยายามส่องฟอร์ม เอ ซี อยู่นะ คนนี้คือดีมากนะ ใครที่เป็นแฟนคลับสโมสร เอ ซี นะ ผมบอกว่าเตรียมทองรอเปิดได้เลยนะสำหรับนักเตะคนนี้นะ ใครที่อยากจะเสริมแดนกลางนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ น่าสนใจนะครับสำหรับผมนะ น่าสนใจอยากลองเล่นเหมือนกันว่าจะเก่งขนาดไหนนะค่ะถ้าเปิดฟรีเปิดได้อยากได้หรือเปล่าตัวนี้ลองคอมเมนต์มาดูครับ ไปสโมสรต่อไปครับสโมสรต่อไปเป็นสโมสรมาดริดครับสักทีครับที่เขาจะยิงได้โดยไม่ใช่จุดโทษครับ นั่นก็คือคีเรียนเอ็มปาปูหรือเอ็มปาเป้นะ อยากให้มา Player of the Week เขียวสักครั้งนะ อยากดูว่าร่างมาดริดจะตันประมาณเท่าไหร่นะ จะตันร้อยอยู่หรือเปล่า หรือจะตัน เก้าสิบเก้า แล้วฟอร์มแบบนี้นะ หรือว่าจะตัน เก้าสิบแปด เผลอๆฟอร์มหลุดฟอร์มรั่วนะ ต้องรอดูว่าเผลอๆตัน ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ได้นะ ต้องรอดูครับว่ามีโอกาสมาไหมผมว่ามีโอกาสมานะครับสำหรับคีเรียนเอ็มปาเป้นานๆยิงทีนะ ยิงที่ไม่ใช่จุดโทษอ่ะ ยิงแบบว่ายิงเองอ่ะ อ่ะประมาณนี้ใครที่อยากให้เป้มาก็ลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันนะครับ ตัวต่อไปครับเป็นทางด้านนิโคลัสแจ็กสันของเชลซีนะ ส่วนตัวผมก็อยากมาให้มาอีกนะ เพราะว่ารอบก่อนเปิดไม่ได้นะ ช่วงนี้ก็ยิงก็โอเคอยู่เชลซีฟอร์มกลับมานะช่วงนี้นะ ก็ใครที่สาวกสิงห์บลูเตรียมทองรอเปิดกันได้เลยครับสำหรับสโมสรเชลซีนะครับ ต้องมีสักตัวที่โผล่มาอาจจะเป็นเอนซงเอนโซก็เป็นไปได้นะทุกคน โอเคประมาณนี้นะ มาตัวต่อไปครับ สโมสรนี้ห่างหายจากคำว่า Player of the Week ไปนานครับ โอ้โห คือผมจำแทบไม่ได้แล้วว่าใครมาล่าสุดนะ น่าจะเป็นบูโน่วะนะครับสำหรับล่าสุดนะครับที่เป็น Player of the Week นะ ถือว่าก็ห่างหายไปนานนะสำหรับนักเตะ สองสาม คนนี้นะสองคนนี้นะหนึ่งใน สอง คนนี้มีโอกาสมานะครับนั่นก็คือเซิร์กเซ่แล้วก็มาคัตรัตฟอร์ดนะ ส่วนตัวผมเชียร์อยากให้รัตฟอร์ดมานะ มาสักขอตันแบบประมาณร้อยก็ได้ เอาไว้เล่นแบบสนุกสนุกนะรัตฟอร์ดร่างนี้น่าจะเป็นร่าง ซี เอฟ ป่ะหรือหน้าต่ำนะ น่าจะเป็นร่างหน้าต่ำป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ หรือว่าเป็นปีกปีกต่ำวะทุกคนไม่รู้ว่าผมไม่ใช่ติ่งแมนยูขนาดนั้นนะ เพื่อนๆแมนยูอยากให้ใครมาระหว่างเซิร์กซี่แล้วก็ทางด้านอ่ามาคารัตฟอร์ดก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างกันได้เลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปสโมสรต่อไปสโมสรต่อไปเป็นสโมสรอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลนี่ผมก็ให้มา สอง คนนะกาเบรียลกับทางด้านทอสซานะถ้าถ้ากาเบรียลมา Player of the Week ม่วงก็อาจจะเป็นทอสซานะที่มาใน Player of the Week เขียว ใครที่เป็นแฟนปืนใหญ่นะ ช่วงนี้ก็ ก็ถือว่ากลับมาแล้วนะ ฟอร์มเริ่มกลับทรงกลับมาแล้วนะ ก็รอลุ้นครับว่าจะเป็นใครมาใครที่ขาดกองหลังกองหลังดีๆ ผมว่ากาเบรียลก็ตอบโจทย์นะ บางร่างนี่คือผมใช้เป็นตัวหลักอยู่นะ บางร่างนะ นั่นจะเป็นร่างนี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ประมาณนี้นะ ใครอยากได้ตัวไหนลองคอมเมนต์มาหนึ่งใน สอง ตัวนี้มีโอกาสมานะครับสำหรับ Player of the Week สัปดาห์นี้ และนี่ครับคนสุดท้ายนะจากสโมสรลิเวอร์พูลก็คือบังโมหรือว่าโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผม อีกคนนึงน่าจะเป็นโคดี้กักโปนะที่มีโอกาสมาเหมือนกันนะครับทุกคนก็มารอลุ้นกันอีกทีครับว่าจะเป็นใครที่มีโอกาสมานะครับเป็นแต่ผมว่าเชียร์เป็นบังโมนะอยากให้บังโมมานะครับนานๆก็นานๆทีนะคิดถึงทรงผมใหม่ด้วยนะ อยากลองใช้บังโมดูบ้างนะครับว่าจะเป็นประมาณไหนนะผมก็คาดการณ์ประมาณนี้นะสำหรับสัปดาห์นี้อาจจะเป็นบังโมแล้วก็กักโปนะ มารอลุ้นกันว่าจะเป็นใคร ก็ประมาณนี้นะสำหรับการคาดการณ์แพ็ค Player the Week สัปดาห์นี้เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนน่ามาแล้วก็อยากได้ใครเป็นพิเศษลองคอมเมนต์มา คิดว่าใครมาลองคอมเมนต์มาดู ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามนะ เราจะมีคาดการณ์แบบนี้ทุกสัปดาห์นะ เดี๋ยวเราเย็นๆนี้ เย็นวันนี้แหละเดี๋ยวจะมายืนยันให้อีกทีนะว่ามีเงาตัวไหนมาบ้างและมีตัวไหนที่พี่โคจะปล่อยเงาหลุดมาบ้างนะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กันด้วยเด้อเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ